สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ น้องๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับพรบคุ้มครองเงินฝากนะครับ เริ่มมีผลบังคับใช้นะครับ ในวันที่ 11 สิงหาคมนี้นะครับ ความหมายก็คือว่าเริ่มมีผลบังคับใช้ที่คุ้มครองนะครับ เงินฝากเหลือ 1 ล้านบาทนะครับ วงเงินคุ้มครองเงินฝากเหลือ 1 ล้านบาทนะครับ ต่อ 1 รายต่อผู้ฝาก 1 สถาบันการเงินนะครับ เริ่มแล้ว 11 สิงหาคมนี้นะครับ ทุกท่านนะครับที่มีเงินมากกว่า 1 ล้านบาทนะครับ บางท่านอาจจะมี 5 ล้าน 10 ล้านนะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับ ถึงเวลานะครับที่ท่านจะต้องวางแผนนะครับ ในการที่จะกระจายเงินนะครับเอาไปฝากเปิดบัญชีแต่ละธนาคาร ธนาคารละ 1 ล้าน 1 ล้าน 1 ล้านนะครับ ถ้ามี 10 ล้านก็ 10 ธนาคาร นั่นหมายความว่าหากเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับสถาบันการเงินเกิดขึ้นนะท่านก็บัญชีของท่านก็ปลอดภัยเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นพระราชกฤษฎีกานะครับในเรื่องของพรบคุ้มครองเงินฝาก ซึ่งมีผลบังคับใช้นะเรียบร้อยแล้วนะครับ สมัยก่อนท่านจะฝากเท่าไหร่ยังไงอยู่ที่แบงก์เดียวไม่เป็นไรครับ แต่หลังจาก 11 สิงหาไปแล้วเนี่ยครับนะนั่นหมายความว่าจำนวนเงินที่ได้รับความคุ้มครองก็คือ 1 ล้านบาทนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องวางแผนนะครับ วางแผนว่าจะต้องทำยังไงกับเงิน เพราะว่าเงินอยู่ในธนาคารตอนนี้ถึงแม้ว่าเราได้ดอกเบี้ยน้อยนะครับ อยู่ที่ 25 สตางค์หรือ 50 สตางค์แต่อย่างน้อยๆก็โอเคก็เป็นแหล่งที่นะเราก็ต้องมาคิดในการที่จะวางแผนกระจายเงินยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสารตัวหนึ่งนะครับ หลายท่านเนี่ยผมเจอนะก็ยังไม่รับทราบในข้อมูลตัวนี้เลยนะครับนะก็อยากจะประชาสัมพันธ์และฝากบอกไปยังทุกๆท่านนะครับว่านะ 11 สิงหาคมนี้นะครับวงเงินคุ้มครองเงินฝากเหลือจำนวน 1 ล้านบาท อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าปกป้องคุ้มครองคนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับ เพราะว่าถ้าดูบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับที่มีเงิน 1 ล้านบาทลงไปเนี่ยมีถึง 70 กว่าล้านบัญชีเลยทีเดียวนะครับ หากสถาบันการเงินมีปัญหาคนส่วนใหญ่ของประเทศก็มีผลนะครับเดือดร้อนนะครับ ก็เลยพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็เลยออกมานะครับ เพื่อที่จะปกป้องคุ้มครองเงินฝากนะครับ พี่น้องประชาชนครับ ขอบคุณมากนะครับ ติดตามชมคลิปใหม่ๆจากเรานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ